สวัสดีครับ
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 ครับ พบกันทุกวันเสาร์กับเวลาดีๆนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา รายการเงินทองในอสังหาครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เนื้อหามากมาย พลาดไม่ได้สักช่วงเลยนะครับ ช่วงแรกแน่นอนครับ เทรนด์ดีไซน์ ครั้งที่แล้วเราว่ากันถึงวิธีการกำจัดสิ่งสกปรกหรือขยะนั่นเอง วันนี้เรามาดูสิ่งสวยงามกันบ้างดีกว่าครับนะครับ รีสอร์ทบนเขานะครับที่สร้างความเป็นศิลปะที่เข้ากับธรรมชาติในต่างประเทศและในประเทศการดีไซน์ออกแบบแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ช่วงที่สองแน่นอนครับ เคล็ดลับ ซี อี โอ นะครับ การทำอาคารมักจะมีปัญหาของอาคารนะครับ และก็ขาดไม่ได้ก็คือเคมีภัณฑ์ที่ต้องมาแก้ปัญหาอาคารนั่นเอง กับอีกกลุ่มหนึ่งครับ เป็นกลุ่มของวัสดุสร้างความสวยงามให้กับอาคาร นั่นก็คือกระเบื้องสุขภัณฑ์หรืออุปกรณ์ตกแต่งห้องน้ำนะครับ ทั้งสองบริษัทวันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัทเพนเทนนะครับ เคมีภัณฑ์ และก็บริษัทอินเตอร์โฮมแคร์ที่จะมาให้การนำเสนอและแนะนำสิ่งดีๆกับเรา และแน่นอนครับ ช่วงสุดท้ายเคล็ดลับความสำเร็จครับ ร่างกายคนเราเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมร่างกายก็จะกำจัดออกนะครับ แต่ถ้ากำจัดไม่ได้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นมะเร็งนั่นเอง มะเร็งของบ้าน วันนี้เรามาดูครับมันคืออะไร ปวกมหันตภัยร้ายของบ้าน และแน่นอนครับ ช่วงสุดท้ายทุกๆสายที่โทรกันเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ แปด เราแจกหนังสือดีๆหนึ่งเล่ม มีมูลค่านะครับ ถ้าซื้อที่ ซี เอ็ด เล่มหนึ่ง สามร้อยกว่าบาท แต่สำหรับรายการเราโทรมาเราแจกฟรีนะครับ เล่มใดเล่มหนึ่งนะครับ หนังสือรวยจริงในอสังหากับกูรูสอนการกู้เงินให้ได้เงิน หลายคนกู้เงินไม่ได้ ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือสูตรลับการสร้างเงินครับ และก็สังคม เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็ทุกๆ เอส เอ็ม เอส เราช้อปปิ้งได้โดยหนังสือเล่มนี้บายไก่นะครับ สี่หก สี่สองหนึ่งศูนย์สี่ นะครับ เอส เอ็ม เอส เข้ามานะครับเราแจกทันที แล้วก็สังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ Facebook เข้าไปใน AtDesignChannel เงินทองในอสังหานะครับ แล้วก็ติชมรายการ เราแจกทันทีครับ เสื้อสวยๆ Good Design Heaven นะครับ เอาละครับแม่เข้าเรื่องเนื้อหาดีกว่า วันนี้หน้าตาคุณเกียรติชัยแปลกไปนะนะครับทำไมหน้าตาหนุ่มขึ้น
ครับน่าจะเป็นทรงผมด้วยมั้งฮะ
เออนี่ตกลงคุณเกียรติชัยหรือเป็นคุณดูดีประสิทธิ์
คุณดีประสิทธิ์ครับ
ดีประสิทธิ์นะครับแหมวันนี้
คุณเกียรติชัยไปต่างประเทศครับ
หนีไป
หนีไปต่างประเทศ
หนีไปเขาเขาไปทำอะไรต่างประเทศ
ไปเที่ยวหนีร้อนฮะหนีร้อน
หนีร้อนหนีร้อนนะครับไปเที่ยวไกลก็ไปเอาสิ่งดีๆจากต่างประเทศเดี๋ยวเราเตรียมรอชมกันดู
ครับผม ใช่ครับ
นะครับจากเมืองจีน
เมืองจีนใช่ครับ
นะครับเมืองจีนมีอะไรเด่นๆบ้างไม่รู้
เอ่อกำแพงเมืองจีนใช่ไหมฮะ
นะ อ๋อกำแพงเมืองจีน
ครับ
และอะไรอย่างอื่นมีไหม
ยาโดบ
อ๋อยาดมอ๋อขึ้นชื่อนะเมืองจีนนี่ขึ้นชื่อนะ
น่าจะใช่ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือถ้าเรานึกถึงคนจีนเราจะนึกถึงการโวยวายไว้ก่อน
อ่าฮะเขาจะเถียงกันเสียงดังใช่
รู้ป่ะคนจีนโอ้จะเสียงดัง คือไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าเขาเป็นคนขี้โวยวายนะแต่มันเป็นธรรมชาติของเขา
ครับ
แต่เดี๋ยวเราเตรียมรอชมดูนะครับว่าจะมีอะไรดีๆจากเมืองจีนบ้างเอาละวันนี้มีอะไรครับที่บอกว่ารีสอร์ทบนเขาเป็นยังไง
วันนี้ เป็นรีสอร์ทถ้านึกถึงรีสอร์ทเนี่ยนึกถึงวิวก่อน
วิว
วิวที่สวย
สวยงาม
ใช่ครับ
ที่อิงแอบกับธรรมชาติไปกับธรรมชาติได้
ใช่ครับ กลมกลืนกับธรรมชาติ
นะครับ วันนี้เอามากี่ประเทศบ้างครับ
มีทั้งต่างประเทศและในประเทศ
อ๋อคราวนี้ต้องเน้นต่างประเทศก่อนนะ
ใช่ครับ
ต่างประเทศเขาสวยยังไงแล้วเรามาดูของเราสู้เขาได้หรือเปล่า
ดูของไทยเราหน่อย
ใช่ไหมครับแม่ต้องมาประชันกัน
<laughs> ครับผม
ใช่ไหมครับหลักจริงๆผมต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเสน่ห์ของของคำว่ารีสอร์ท
ครับ
มันอยู่ที่ contour ใช่ไหมครับ
คอนทัวร์ใช่ครับ
ก็คือเรื่องของระดับเนินดินไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
นะครับพอ contour ก็คือเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เรารู้ว่าเมื่ออยู่บนเขาอาคารมันจะสวยงามได้ยังไง
อือฮึครับ
คนที่จะทำหรือคิดตรงนั้นได้ต้องเป็นสถาปนิกสถาปนิกที่มี ประสบการณ์ความชำนาญนะ
ถูกครับ
ใช่ไหมครับหรือประการที่สองเรารู้อยู่แล้วพระเจ้าสร้างธรรมชาติไว้สวยงาม
ใช่ครับ
นะครับให้กับเรา แต่มนุษย์เราเนี่ย มักจะไปใส่อะไรที่มันทำให้ธรรมชาติเราเสียหาย
อืมมีส่วน
เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์ที่ดีก็ถึงต้อง เอาให้มันไปกลมกลืนกับธรรมชาติ
ครับ
นะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับวันนี้ วันนี้เป็นเรื่องของของตัวรีสอร์ท
ใช่ครับ
อยู่ขั้วโลกหรือหรืออยู่เขตร้อนครับอยู่
อยู่ทั้ง เขตร้อน
โอ้มีหลากหลายเลย
และขั้วโลก
แห
ทั้งทั้งหนาวและอุ่น
ม ถ้าได้ดูนะผมเชื่อว่าอยากไปนะครับมีเตรียมรูปมาไหม
<laughs> ครับ เตรียมมาครับ
ไปชมรูปกันเลยดีไหมครับ
ไปชมกันเลยครับผม
ไปชมรูปกันเลยดีกว่าครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่เป็นที่อิตาลีครับ
โอ้โหดูรูปนี้แบบ
ครับอันนี้จะจะเป็นคล้ายๆรีสอร์ทกึ่งโรงแรม
บรรยากาศสวยมาก อ๋อ
แต่จะเป็นรีสอร์ทน่าจะเป็นรีสอร์ท
แต่น่าจะเป็นรีสอร์ทเพราะมันอยู่ตามไหล่เขาอะนะครับ
ใช่ครับ ชื่อว่า
แล้ว ลือชื่ออะไร
ลากาซิโอครับ
เอ้ยนี่มันอยู่เขาใหญ่หรือเปล่าฮะ
เขาก๊อปของอันนี้ไปหรือเปล่า
เออมัน ไอ้เขาใหญ่เราเลียนแบบที่นี่หรือที่นี่เลียนแบบเขาใหญ่ไม่รู้ <laughs> ชื่ออะไรอีกทีนะครับ
ลากาซิโอครับเมลเทน
ลากาซิโอและไอ้ที่เขาใหญ่มันชื่ออะไรนะ
ปาริโอ
ปาริโอเออมันคล้ายๆกันนะมันคล้ายๆกันแต่อันนี้โอ้โหสวยนะบรรยากาศดูดีมากเลยอันนี้คืออยู่อยู่ริมเขาแล้วก็
ใช่ครับ อยู่ตีนเขาครับ
เป็นเขตเมืองหนาวด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นเมืองหนาวด้วยครับ
ใช่ไหมครับแม่สวยนี่ประเทศอะไรเนี่ย
อิตาลีครับผม
จุดเด่นของโครงการคืออะไรครับไปต่อครับ
ก็ อย่างที่บอกคืออยู่ตรงตีนเขาและวิวมุมมอง
อ๋อ นี่นี่เป็นเป็นวิวจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ยทำไมมันมันเหมือนกับโอ้โห
ใช่ครับ
มันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้น่า น่าจะเป็นช่วงกลางคืนกลางคืนเขาจะเป็นสีประมาณประมาณเนี้ยครับ
ว้า
จะไม่มืดแบบประเทศเรา
โอ้โหดูรูปนี้ แม่ก็ขนาดของโรงแรมหรือรีสอร์ทที่นี่ใหญ่เหมือนกันนะ
ส่วนตัวอาคารเนี่ยจะเป็นการใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติหรือว่า
ครับ อ๋อ
วัสดุที่หาได้ตามท้องถิ่นมาใช้เช่นไม้หิน
ครับ ไม้หินโอ้
ครับผม
เฮ้ยดูกลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันมากนะ ดูดูกลางวันนี่ขึ้นมานี่ธรรมชาติรายล้อมก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับเห็นชัดเลยว่ามันคือรีสอร์ทที่สวยงาม
เราดู layout อย่างเงี้ยจะดูมันกลมกลืนเห็นไหมกลมกลืนกับธรรมชาติ
ครับใช่ ใช่ครับ
ดูไม่แตกแยกดูว่าเอ้ยมันไม่ทำลายธรรมชาติ
โอ้บางที่เวลาเอาไปใส่ในธรรมชาติมันเหมือนเป็นเนื้องอกของธรรมชาติเลยนะ
ใช่มันมันดู contrast เกินไป
ซึ่งไอ้อย่างนั้นเนี่ยผมผมถือว่าดีไซน์แล้วไม่สอดคล้อง บางทีเจออย่างนั้นมันมันดูแล้วแปลกเกินไปมาสัตว์ป่าเดินมาไม่กล้าเดินเข้าใกล้เลยตกใจกลัว
ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยอะไรนี่มันมาโผล่อยู่ที่นี้นะนะครับแต่นี่คือคือรู้อยู่มันเป็นเมืองหนาวนี่หิมะนะครับ แหม่ไปต่อครับ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
เป็นรูปภายในเป็นห้องนอนครับ
แหม่นี่รูปภายในนะสวยงามนะ
อันนี้การดีไซน์ห้องเขาเนี่ยจะเป็นดีไซน์แบบแบบ สามเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ
อ่า
ไอ้สามด้านเนี่ยจะเป็นปิดและอีกด้านหนึ่งจะเปิดเป็นให้เห็น take view โดยเฉพาะใช่ครับ
ให้เห็นวิว นะครับ อะไรคือคือจุดของที่เราได้เห็นวัสดุของเขานี่ส่วนใหญ่เน้นจะเป็นไม้นะ
จะเป็นไม้ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นไม้ไม้แล้วเป็นไม้ขาวซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เจอในบ้านเรานะ
อย่างไม้ขาวที่เขากัดสีหรือว่าทาสี
จริงๆจริงๆไม้ของต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีไม้สองชนิดหนึ่งก็คือไม้โอ๊กขาว
ครับ
ซึ่งไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะของเขาไม้เนื้อแข็งไอ้ของเราไม้ขาวๆนี่เขาเรียกฉำฉา โอ้โห มานี่ปวกชอบเลย
ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเป็น
โซฟา
โซฟาหรือเป็นที่นอนนั่งเล่น
โอ้ ยโซฟาอยู่ในที่กลมๆมันก็ดูจะ
เขาจะเป็นการดัดดัดไม้เป็นคล้ายๆหวายบ้านเราเป็นหวายประมาณเนี้ยฮะ
เข้าท่าดีนะ เออใช่ใช่เป็นหวายอันนี้ของเขาก็เป็นหวายเหมือนกันไหมครับ น่าจะใกล้เคียงกัน
น่าจะใกล้เคียงเป็นหวาย
นะ แม่ก็สวยงามเป็นรูปแบบภายในโอ้โหอันนี้นี่
อันนี้จะเป็นเล้าเล้าที่ เป็น outdoor ครับเป็นที่ชมวิวโดยเฉพาะเลยฮะ
โอ้โห นั่งจุดนี้นะคู่สามีภรรยาหรือแฟนไปนะนั่งแล้วลืมกลับบ้านเลยอะ
อยากนั่งนานๆ
โอ้อยากนั่งนานๆลืมกลับบ้าน
<laughs> ครับ
ว่าวิวสวยจริงๆนะครับผมว่าจริงๆมันสอดคล้องกับไอ้บรรยากาศ ขาวๆเนี่ย
อ่า
ของของหิมะของบรรยากาศหน้าหนาวแต่โอ้คนถ้าเกิดสมมติว่าสุขภาพไม่ดีไปถ้าจะแย่เหมือนกัน นะ
แย่ครับถ้าเป็นคนไทยแย่มาก
เพราะไอ้นี่ open air